สวัสดีจ้า วันนี้แนะนำการเพาะเห็ดในกระป๋องเหลือใช้นะคะ เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ส่วนผสมไม่เยอะ ที่บ้านเลี้ยงหมาแมวเยอะก็มีกระป๋องเยอะนะคะ ใช้แทนถุงพลาสติกได้นะคะ ได้เห็ดดอกใหญ่เหมือนกันเลย วัตถุดิบหลักวันนี้เราจะใช้ฟางข้าวนะคะ ตัดขนาด หนึ่งถึงสอง นิ้ว ห้า กิโลกรัมนะคะ แช่น้ำเอาไว้ หนึ่ง คืนนะคะ เป็นน้ำผสมปูนขาวยกขึ้นมาตั้งให้สะเด็ดน้ำ ส่วนผสมตัวที่สองก็คือรำข้าวนะคะ หญิงจะใช้ สองร้อยห้าสิบ กรัม ต่อฟางข้าว ห้า กิโลกรัมนะคะ แล้วก็ตัวที่สามก็คือแป้งข้าวเหนียวนะคะ หญิงจะใช้แค่ส่วนผสมสามตัวนี้เท่านั้นนะคะ ผสมรำและแป้งข้าวเหนียวให้เข้ากันก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีสูตรอื่นก็ทดลองดูนะคะ แต่สำหรับหญิงใช้แค่นี้ก็ได้ดอกเห็ดที่ใหญ่แล้วก็เก็บได้หลายครั้งนะคะ ผสม ส่วนผสมของรำกับแป้งข้าวเหนียวที่เราคลุกไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ให้เข้ากันกับฟางนะคะ อันนี้เพื่อนๆต้องค่อยๆผสมนะ เพราะว่าเราต้องการที่จะให้เขา คลุกเคล้าเข้ากันอย่างดี นะคะ เมื่อ เข้ากันแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ อัดฟางลงกระป๋องได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ายิ่งอัดแน่นนะคะ ก็จะช่วยให้เราได้ดอกเห็ดที่ใหญ่แล้วก็เก็บได้หลายครั้งนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากต้องอัดแน่นๆ เป็นการเตรียมอาหารไว้ให้เชื้อเห็ดนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เพื่อนๆใช้ฟลอยด์นะคะ ปิดปากของ กระป๋องเชื้อเห็ดของเรานะคะ อย่างที่หญิงใช้เนี่ยจะเป็นฟลอยด์เพื่อนๆอาจจะใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้นะคะ หลายๆชั้นเอา แต่ว่า สำหรับหญิงเนี่ย หญิงว่าใช้ฟลอยด์เนี่ยสะดวกและนำกลับมาใช้ได้อีกนะคะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อฟลอยด์บางมาก็อาจจะต้องทับสองชั้น เพราะว่ามันจะขาดง่ายนิดนึงเนาะ แต่ว่าถ้า ฟลอยด์หนาหน่อยก็ชั้นเดียวได้นะคะ เราก็ใช้ยางวง เส้นใหญ่มัดนะคะ จากนั้นหญิงก็นำไปนึ่งฆ่าเชื้อ สำหรับการนึ่งฆ่าเชื้อของหญิงเนี่ย หญิงจะใช้หม้อนึ่งลูกทุ่งขนาดเล็กนะคะ ซึ่งก็พอหาซื้อได้อยู่นะคะ ราคาก็ไม่แพงมาก ไม่ต้องใช้ขนาดใหญ่ เพราะว่าเราทำไว้กินเองเนาะ แบบนี้ก็จะมีฝาปิดที่มีเข็มขัดรัดให้ด้วยนะคะ เพราะว่าบางคนไปซื้ออาจจะไม่ได้ถังแบบนี้นะคะ เพื่อนๆต้องดูต้องเอาถังที่มีเข็มขัดรัดแบบนี้ หลังจากที่นึ่งฆ่าเชื้อแล้วนะคะปล่อยทิ้งไว้ให้กระป๋องเห็ดเชื้อเห็ดเราเย็นนะคะ เราก็จะทำการเขี่ยเชื้อ เชื้อเห็ดที่ใช้วันนี้เป็นเห็ดนางฟ้านะคะ ซึ่งเราก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะคะ ปัจจุบันมีขายเยอะแยะเลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เพื่อนๆต้องทำในห้องที่อับลมนะคะ ใช้แอลกอฮอล์ฉีดฆ่าเชื้อบริเวณพื้นผิวของบริเวณที่เราจะทำก่อนนะคะ ฉีดมือให้เรียบร้อย เมื่อเขี่ยจนเชื้อเห็ดแตกแล้วนะคะ เราก็จะทำการหยอดเชื้อเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องหยอดเยอะนะคะ อันนี้หญิงทำให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะว่า หยอดเหมือนกับถ้าใครเคยทำเห็ดถุงก็เหมือนกันเลยนะคะ ใช้เทคนิคเดียวกันนะคะ เป็นเทคนิคปลอดเชื้อเหมือนกันเนาะ อันนี้เราก็ทำในห้องอับลมเอานะคะ เชื้อเห็ดเนี่ย อาจจะลองใช้อยากกินเห็ดอะไรก็ก็ลองสั่งซื้อมาทดลองทำดูนะคะ นางฟ้านางรมนะคะ แต่ว่านางฟ้านางรมนี่เป็นเชื้อที่เลี้ยงได้ง่ายนะคะ เลี้ยงได้ในทุกทุกฤดูกาลของเมืองไทยเลย เวลาก่อนจะหยอดเชื้อเนี่ยเราต้องเปิดฟลอยนะคะ เพื่อนๆขั้นตอนนี้เพื่อนๆต้องค่อยๆทำนะคะ เพราะว่าฟลอยจะขาดง่ายเนาะถ้าขาดเป็นรูเนี่ยก็ จะทำให้กระป๋องเชื้อเห็ดเราติดเชื้ออื่นได้นะคะ ฉะนั้นแล้วขั้นตอนนี้ก็ค่อยๆเปิดนะคะ หลังจากที่หยอดเชื้อหมดทุกกระป๋องเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็เอาไปบ่มไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ ตั้งไว้ประมาณ ยี่สิบ วัน เราก็จะเอาไปเตรียมสำหรับการเปิดดอกนะคะ คราวนี้ เรามาดูว่าเชื้อเห็ดของเราเนี่ยมีลักษณะ เดินในกระป๋องเป็นอย่างไรบ้าง
บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เพราะเห็ดในกระป๋องเนี่ย เชื้อเห็ดมันเดินเต็มไปถึงข้างล่างจริงๆหรือเปล่านี่ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่า เห็นไหมคะ เส้นใย เพราะว่า เอ่อ เรา เรา ถุงพลาสติกเขาใสเนาะ แต่ว่า กระป๋องเรามันทึบอะเนาะ แต่ทีนี้มันก็อาจจะมีคนสงสัยว่า อ่ะ เขาไม่ได้แสงอะ เขาจะเดินได้เหรอ เชื้อเห็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ว่า จริงๆ เชื้อเห็ดเดินไปถึงก้นไหม โอ้โห เหนียวค่ะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตนะ นะ อยากให้เห็นว่ามันขาวข้างใน เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เห็นไหมยังขาวอยู่เลย เดี๋ยวนะกล้องอาจจะไม่ชัดนะ ทำไงดีนะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราเห็นแล้วเนาะว่าเชื้อเห็ดเต็มเลย สีขาวแล้วก็เส้นใยเดินสวยงามมากนะคะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆลองดูแล้วกัน อาจจะ แล้วแต่ใช้วัสดุเนาะลองดู เราจะไปเปิดดอกกันแล้วนะคะ ที่บ้านก็จะใช้ชั้นวางเก่าๆนั่นแหละค่ะ เปิดดอกเพราะว่าเราจะอันนี้คือทำกินในครัวเรือนเนาะเพื่อนๆ ก็วางหันหน้าออกมาในทางเดียวกันเหมือนกับก้อนเชื้อเห็ดถุงเลยค่ะวิธีการ แล้วหลังจากนั้นก็อาจจะใช้ผ้าหรือกระสอบข้าวสารกระสอบปุ๋ยเป็น กระสอบอะค่ะหรือผ้าคลุมเอาไว้รดน้ำทุกวันนะคะ เช้าเย็นนะ ถ้าฝนตกก็ไม่ต้องเช้าเย็น นะคะ อ่าคือการรดน้ำเนี่ยสำคัญตรงที่ว่าห้ามเอาน้ำไปฉีดเข้าที่หน้าก้อน เพราะว่าเห็ดไม่ได้ต้องการน้ำแต่ต้องการความชื้นนะคะ ฉะนั้นแล้วเพื่อนๆอาจจะรดบริเวณ กระป๋องแล้วก็ กระสอบหรือผ้าคลุมเนี่ยให้มีความชื้นอยู่เสมอนะคะ อาจจะเช้าเที่ยงเย็นถ้าอากาศร้อนมากนะคะ แล้วเพื่อนๆจะเห็นว่า เห็ดเนี่ยเขาจะค่อยๆออกตุ่มดอกเห็ดออกมานะคะ เห็นไหมคะว่า แค่นี้ค่ะ ยี่สิบ วัน แต่ว่าถ้าเพื่อนๆทำเยอะเพื่อนๆก็จะมีเห็ดไว้กินตลอดเลยนะคะ อย่างที่หญิงทำเนี่ย เซตหนึ่งหญิงเก็บได้ประมาณ ห้าหก ครั้งนะคะ เขาจะทยอยออกให้หญิงได้กินเรื่อยๆเลยนะคะ ซึ่งดอกเขาก็เห็นไหมคะว่าไม่ได้เล็กเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ถ้าเทียบกับหน้าก็พอได้กินนะคะ ถ้ามีกระป๋องใหญ่เพื่อนๆอาจจะใช้กระป๋องใหญ่ลองดูนะคะ แต่อันนี้หญิงก็ใช้กระป๋องอาหารสัตว์ที่หญิงมีเนาะ ลองทำกันดูนะคะ สวัสดีจ้า